ซื้อผักกันจองชอบนึง
ลกต้นให้แน่เจ้าไปปลูกสวัสดีจ้าพี่น้อง เมื่อนี้แม่พรรณีมาทงจ้าไปทายเอา หน่อไม้หน่อไหล
ต้นน้อยมัน
ไปทายเอาทงให้ทงน้าแล้ววันนี้กะ สิมาเอาสายบัวจ้าพี่น้อง เอาสายบัว แม่รัศมีกำลังเอาสายบัวลงเอาสายบัวจ้ะ
เนี่ยเอาต้นน้อยมันเนี่ยไปปลูก
เออเออ อันนั้นดอกงามงามพี่น้องดอกขาว ดอกขาวงามงามแม่นว่าผักลืมผัวหรือผักหยังแม่พรรณีกะกะจำบ่ได้ปานใดเนาะจ้าเห็นเพิ่นปลูกในกระถางอยู่บ้านนะเพิ่นว่าผักลืมผัวว่าซั่น จากว่าแม่นบ่แม่นดอก ได้ยินแต่เพิ่นว่าดอกงามคักจ้าพี่น้อง แม่รัศมีกำลังทงถอนเอาสายบัว นี่ค่ะ
แต่เพิ่นว่าผักลูกหัว
อืม
บ่รู้ว่าต้นมันเป็นจั่งใด
ทางบ้านแม่พรรณีบ่มีผักกันผักกะแยงนะคะ บ่มี ผักกูดผักกูดผักน้ำกับบ่มีจ้าผักกูดผักน้ำกับบ่มี สิมีเป็นผักกั้นจองจ้า
แต่กี้มีอยู่ผัก
ผักกั้นจองผักสารพีที่เพิ่นเอิ้นน่ะ ผักกั้นจอง หรืออันนี้เป็นสารพีกับใบคล้ายๆกันเด้พี่น้อง ใบคล้ายๆกันใบคือกันเลยจ้า เนี่ยใบเพิ่นแหม่แต่ว่าหักแข็ง แข็งก็ใบผักก้านจองใบผักก้านจองจีอ่อนแต่ว่าใบเพิ่นนี่แข็ง นี่ลักษณะดอกจ้าพี่น้อง ลักษณะดอก โอ้ยงามหลาย งามคักดอกเป็นขะสีขาว
ขาวเต็มหนองเลยค่ะ
ขาวเต็มหนองเต็มนี่เลยเต็มห้วยเลยห้วยน้อยนะจ๊ะ
หอยใหญ่หอยหลังหอยน้อย
สายบัวกับบ่ยาวปานใดจ้าเพราะว่าน้ำบ่เลิกเนาะมองน้ำเลิกนั่นกะ กับลงยาก แม่พรรณีจะขึ้นมา จะขึ้นมาทายห้วยห้วยใหญ่ให้เบิ่งจ้า
แล้วนะเอา
เดี๋ยว ค่อยลงเอาไหม อันนี้ห้วยใหญ่จ้าพี่น้องเพื่อนเอิ้นลำน้ำก่ำจ้า ลำน้ำก่ำจ้าพี่น้องลำน้ำก่ำนี่ที่ที่ไปถึงแม่น้ำมูลจ้า ที่ไปถึงไปที่ไปถึงแม่น้ำมูล บ่ตกแม่น้ำโขงดอกค่ะ ไปตกแม่น้ำมูล แม่น้ำมูลค่อยจะไปตกแม่น้ำโขง นะจ้ะ ถ่ายบรรยากาศทงไฮทงนาให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่ พี่น้องเฮากะ มาไฮมานา นี่จ้ะบรรยากาศ ลมพัดเย็นดีดี สิว่าอากาศแล้งกะแม่น แต่ว่าลมพัดเย็นดีคัก จักว่าลมพายุหรือจักว่าลมแรง เบิ่งบ่ออกจ้าซุมื้อเนี่ย ดินฟ้าอากาศก็ได้ สู้ๆเด้อแม่รัศมีเดี๋ยวจะไปรับเดี๋ยวจะไปรับ
จ้า
แม่พันนี้กับแม่รัศมีถนัดคนละอย่าง <laughs> แม่รัศมีถนัดลงน้ำถนัดเข้าป่า ลงทงลงทาแม่พันนี้กะ ถนัดไปอีกแบบหนึ่ง จ้าพี่น้อง
อุ้ยแต่คนเอาบ่เป็นยำ
จ้าพี่น้อง มาถอนฟังทั้งนี้จ้า สายบัวมีตลอดแนวเลยจ้าแนวมีตลอดหอยน้อย แม่รัศมี กำลังถอน ต่อแม่พันนี้ก็ลงแล้วค่ะ ลงแล้วบางใดเนี่ยถอนซอยแม่รัศมี ขึ้นมาถ่ายคลิป <laughs> กันจะเอาไปถ่ายในน้ำก็ย่านโทรศัพท์ตกน้ำจ้าพี่น้อง <laughs> เปียกหมดแล้วนะคะ น้ำบ่น้ำบ่ลึกค่ะก็เลยสายบัวบ่ยาวปานใด แต่ว่าหักอวบใหญ่ลำใหญ่ดีอยู่จ้า สายใหญ่ดีอยู่ สู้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 เบิ่งพี่น้องเอ้ยล้ม ล้มตึงตึงจักว่าล้มอันใดโอ้ยเงือดไหล จักว่าล้มแรงจักว่าล้มฝนจักว่าล้มซาล้มลือ อันนี้บ้านเฮียนเพิ่นค่ะ เพิ่นมาปลูกอยู่นาค่ะเลี้ยงควายทำนาเฮ็ดนา บางคนเพิ่นกะ เพิ่นกะมักมาอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะมาเฮ็ดนาไว้เฮ็ดเฮ็ดบ้านไว้นา อยู่นาไป แบบเงียบ เพิ่นบ่มักอยู่บ้านเพิ่นบ่มักบรรยากาศอยู่บ้านเพิ่นมักบรรยากาศอยู่นา จ้าพี่น้องสายบัวกระทอนหมดแล้วแม่รัศมีก็กำอยู่ ก็จะได้หับกันขึ้นมาจ้ามาใส่รถ กลับบ้าน สายบัวกับบ่ยาวดอกค่ะน้ำบ่ลึกปานใด ได้ลงไปเอาซ้อยกัน ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้ว ชมนกชมน้ำชม เมฆบนดิน ฟ้าอากาศ ดีแต่ที่บ่แดด <laughs> ล้างให้ขาวคันบ่ขาวลูกค้ากะติ แม่รัศมีว่า อาชีพของเขาเนาะค่ะเนาะหาหาหาสิบไป ตามอัตภาพ ดีก็อยู่ซื่อๆ
ขาวๆสวยๆอวบๆขายง่าย
ได้สี่สิบห้าสิบก็ดีเบิดจ้าพี่น้อง ไว้เกษียณ มาเล่นทงเล่นท่า ทั้งบ้านแม่พันนี้บ่มีปลามีเขาจ้ามีแต่ทงตะทา ยามแล้งกะสอนแมงดาจ้า ยามฝนก็มาเก็บผักเก็บ หญ้าไปตาม ตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ
ตามฤดูกาลตามวิถีชาวบ้าน
ตามฤดูกาลตามวิถีชาวบ้านค่ะ แม่พันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ที่ติดตามชมแม่พันนี้ขอฝากช่องน้อยๆของแม่พันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ของพี่น้องในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า